ครับสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคย ในรายการโดนหรือไม่โดน รายการจะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสม ที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Hot Toys DeLorean ในขนาด 1:6 จากภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future Part 2 นั่นเอง เอาละครับ ไม่รอช้านะฮะ เดี๋ยวไปดูกันที่เว็บ sideshow.com กันได้เลยครับผมไปกันเลย คลิกนะฮะ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Hot Toys นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้อันนี้ขอย้ำกันอีกทีนะครับว่าเป็นขนาด 1:6 แล้วก็เป็นของภาค 2 ไม่ได้รีไม่ได้ย้อมนะครับ ถ้าใครที่ดูหนังเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่าคันของภาค 1 กับภาค 2 มันดูแบบองค์ประกอบมันคล้ายกันมากๆเลยนะ จุดต่างมันนิดเดียว แต่ถ้าสังเกตดีๆจะรู้นะครับว่าเนี่ยคือภาค 2 ชัวร์ๆนะครับ ส่วนราคา pre-order นะครับผมก็อยู่ที่ 27,500 บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ถ้าให้พูดถึงในปีนี้กับยวดยานพาหนะ แพงไหมในขนาด 1:6 ก็อาจจะแพงนะครับ ก็อาจจะแพง แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้แพงจนแบบเวอร์มากนะ อันนี้สำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผม เพราะว่าก็มีหลายคนพอสมควรแหละที่มองว่าอันนี้ราคามันแรงแรงเกินไปนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูภาพกันก่อนดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันถูกใจมากน้อยแค่ไหนมันมีรายละเอียดอะไรยังไงนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมถ้าเราดูจากเว็บไซต์โชว์เนี่ยจะแอบแพงกว่านะ เพราะว่าเว็บไซต์โชว์เนี่ยเขาจะ 28,100 นู่นนี่นั่นเลยนะครับผมแล้วก็ของเนี่ยถ้าไม่เลื่อนย้ำว่าถ้าไม่เลื่อนนะครับก็จะมาในช่วงปี 2023 นะครับช่วงกลางปีนะครับเป็นช่วงพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม ก็รอกันไปอีกประมาณปีกว่าๆถ้าไม่เลื่อนนะครับ และทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันมีความแตกต่างอะไรประมาณไหนบ้างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้จับคันของภาคแรกแค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่รีวิวจากเพจจานเป็ดใช่ไหมครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้จับอีกเลยก็เลย นึกไม่ออกแล้วว่ารายละเอียด detail ยิบยิบย่อยๆมันยังไง แต่ว่าโครงเนี่ยยังพอที่จะจำได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู What's in the box กันเลยดีกว่านะครับ What's in the box นะครับผมก็เขาก็บอกเลยว่า authentically and detailed likeness อ่ะก็คือเหมือน DeLorean ในหนังนะครับภาค 2 นะฮะ แล้วก็ขนาดของมันนะ ความยาวอยู่ที่ 72 เซน ความกว้างอยู่ที่ 35 เซน และความสูงอยู่ที่ 25 เซนนะครับ แล้วก็ exterior styling features นะครับ ก็จะมี LED light up function design on headlights rear signal lights wheel rims undercarriage and reactor cooling vents ซึ่งแน่นอนว่าผมแปลออกแค่บางคำเองนะ ก็คือมีไฟตรงไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็ wheel rims wheel rims หมายถึงว่าแถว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 ยางหรือเปล่านะฮะ undercarriage อันนี้ผมแปลไม่ออกแล้ว and reactor cooling vents นะครับ และก็ functional gull wing doors นะครับ ก็คือเป็นประตูปีกนกนะฮะเขาเรียกว่าไงครับปีกนกนางนวลปะหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ rotatable wheels can be folded and transformed into a hovering DeLorean time machine ซึ่งอันนี้ถ้าแปลแบบคร่าวๆก็คือ ล้อเนี่ย มันสามารถพับให้มาเป็นแบบเวอร์ชันลอยได้ ซึ่งภาคแรกทำไม่ได้นะครับ แต่คราวนี้ตามหนังแล้วมันทำได้นะครับผมนะ แล้วก็ real life cable wires across the body and detail structure of the engine cover including Mr. Fusion Energy Reactor อันนี้สำคัญนะครับ จุดที่แตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดนะสำหรับคอหนังนะครับผมนอกจากเรื่องมันลอยได้กับพับล้อเนี่ยก็คือเรื่องของ Mr. Fusion นะครับ ซึ่งมันจะติดเป็นแบบ อยู่ท้ายรถนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ interior design features ก็จะมี cabin controls with LED light up function including dashboard time circuit แป๊บนึงนะ เอาใหม่ จริงหรือเปล่า Cabin controls with LED light up function including dashboard ก็คือแผง dashboard แผงหน้าปัดนะครับผม มีไฟ หน้าจอ time circuit มีไฟ overhead panels และก็ flux capacitor อันนี้โอเคปกติ and system display เฮ้ย หรือว่าอันนี้จะมีไฟเพิ่มเติมจากตัวคันแรก เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ และก็ two seaters ก็คือที่นั่ง 2 ที่นะครับ Size to fit with Marty McFly and Doc Brown 1/6 scale collectible figures ก็คือไซส์มันพอดีกับการที่เอา figure เนี่ย ของ Marty McFly กับ Doc Brown เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับผม Accessory เขามีอะไรบ้างนะครับ Specially designed vehicle base for flight hover mode display นะครับ ก็คือมีฐานมาให้เผื่อเอาไว้เวลาที่เราเล่นแบบ ลอยอะนะฮะ เพราะว่าคันแรกเนี่ยไม่มีฐานอะไรแบบนี้มา แล้วก็ light up function can be operated by USB power or battery แสดงว่าคันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ สามารถใช้ได้ทั้ง USB power แล้วก็แบบถ่านหรือเปล่า ไอ้แบตเตอรี่ในที่นี้อาจจะหมายถึงถ่าน เพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย มันใช้ถ่านอย่างเดียว ไม่มีเสียบไฟ USB นะครับ อันนี้น่าสนใจ พอมาบรรทัดต่อมา battery not included for collectible แล้วก็ใช้ถ่าน 2A ก็คือไม่ได้แถมถ่านมาให้นะครับ มันต้องใช้ถ่าน 2A นะ เออ แสดงว่าอันนี้สามารถใช้ไฟได้ 2 ระบบ คือจะเสียบ USB ก็ได้ หรือจะใส่ถ่านแบบเดิมก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมว่าดี อันนี้ผมว่าดี เพราะว่าอะไร จริง ๆ แล้ว DeLorean คันเก่าอะครับ มันไม่ได้ใส่ถ่านยุ่งยากขนาดนั้น พูดกันตรงๆนะครับ มันไม่ได้ใส่ถ่านยุ่งยากเลย ใส่ถ่านแค่จุดเดียวไฟก็ติดหมดนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยเขาก็เหมือนมีให้เลือก เพราะว่าเขาใช้คำว่า or นะครับ by USB power or battery นะครับผมก็คือสามารถใช้ได้ทั้งถ่าน หรือจะใช้เสียบ USB ก็ได้ ซึ่งเราเห็นตัวโชว์เนี่ยมันจะเป็นการเสียบ USB จากใต้ท้องรถนะฮะ อันนี้คือเท่าที่เราเห็น มันก็แอบดูลำบากนะ ถ้าจะต้องเสียบ USB ไปตลอด เราไม่รู้ว่าการเสียบ USB เนี่ยเพื่อเลี้ยงไฟหรือว่าเป็นการชาร์จไฟเก็บไฟไว้ในรถ อันนี้เราไม่รู้ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นการเก็บชาร์จไฟคือเราไม่ต้องเสียบแช่ไว้ตลอดนะครับ แค่เสียบชาร์จไฟเหมือนชาร์จมือถืออะไรเงี้ย และให้มันมีไฟแล้วมันสว่างเนี่ย เฮ้ย ผมว่าเจ๋ง ผมว่าเจ๋งเลย แต่ถ้าต้องเสียบไปตลอดเนี่ย แล้วต้องเสียบใต้ท้องรถ ผมว่าอันนี้ไม่สะดวกแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า Final Product จะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่รู้สึกดีใจที่เขามีให้เลือกทั้ง USB power และก็แบตเตอรี่นะครับที่ใช้ถ่านเนาะ USB connecting cable is not included for collectible micro USB cable is required ก็คือทั้งถ่าน 2A ก็ไม่ได้แถมมาให้นะครับ แล้วก็ตัว micro USB เนี่ยที่จะต้องเอาไว้ใช้ต่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้แถมให้ เพราะฉะนั้นต้องไปหาซื้อกันเอาเองนะครับผม มีอะไรอีกไหมโอเค ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็ถ่ายทันทีเลยอาจจะไม่ได้มีการเปิดดิกเตรียมแปลคำศัพท์เอาไว้ก่อนนะ บางจุดผมก็เลยแปลไม่ออกนะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย แต่จะพยายามอธิบายเท่าที่สามารถอธิบายได้นะครับ โอเค นี่เดี๋ยวผมจะบอกเลย Mr. Fusion คืออยู่ตรงนี้ครับ Mr. Fusion จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือจุดเด่นที่คอหนังน่าจะพอสังเกตกันเนาะว่าคือตรงนี้นะครับ และก็แน่นอนลอยๆอย่างนี้ ฐานอย่างนี้คือถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับคันของภาคนี้โดยเฉพาะนะครับผมและก็แน่นอนความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือป้ายทะเบียน ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะต้องแปะสติกเกอร์เหมือนกับตัวของภาคแรกหรือเปล่านะครับ แล้วที่รู้สึกว่าเห็นแบบแตกต่างกันได้ชัดเลยนะ ก็คือไฟตรงไอพ่น ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าภาคแรกจะไม่มีนะครับ รู้สึกว่าภาคแรกน่าจะไม่มีไฟตรงไอพ่น มันจะมีแค่ไฟท้ายนะฮะ เออเออเอออันนี้ก็แจ๋วนะ อันนี้ก็แจ๋วนะ อ๋อ นี่ไฟที่เขาบอกว่าตรง wheel rims น่าจะเป็นไฟนี้แน่เลย เวลาถ้าแบบอาจจะเป็นพับล้อหรือเปล่านะครับ แล้วมันจะโชว์อะไรตรงเนี้ย เฮ้ย อันนี้ผมเจ๋งนะ ไม่รู้ว่ามันโชว์เฉพาะเวลาพับล้อหรือว่าตอนที่ล้อเป็นแบบปกติก็สามารถแบบโชว์ไฟได้ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเจ๋งนะครับ body เนี่ยถ้าให้คาดการณ์เนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่างจากตัวเดิมมากนะครับ หมายถึงว่าเรื่องวัสดุนะ น่าจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนรายละเอียดในช่วงเขาเรียกว่าไงนะช่วงที่มันเป็นพวกสายเคเบิลพวกอะไรต่างๆเนี่ย ผมประทับใจมาตั้งแต่คันแรกแล้ว ผมว่าคันนี้ก็ทำออกมาได้ละเอียดและดีไม่แพ้กันนะครับผม เออ แจ่มอะแจ่มเลยนะครับแจ่มเลย ฐานก็โอเคนะรูปทรง ไม่ได้พิสดารอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากจริงๆแอบหวังให้ใหญ่กว่านี้นะแต่เข้าใจว่าเขาพยายามไม่ให้ฐานมันดูเด่นกว่าคันรถหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าฐานแบบนี้มันอุ้มรถได้กำลังโอเคไหมนะครับแต่ดูจากเสาค้ำแล้วค่อนข้างใหญ่และแข็งแรงนะครับไอเสาค้ำที่เป็นพลาสติกใสๆอยู่ตรงนี้น่าจะไว้ใจได้น่าจะไว้ใจได้แม้พื้นที่ฐานตรงนี้จะดูเล็กไปหน่อยสำหรับผมก็ตามนะ โอเครูปต่อไป นี่เวลาเปิดนะครับไฟตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับน่าจะเหมือนเดิมเนาะโอเค นี่เห็นไหมมันแบบสามารถลอยได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนมีใครสังเกตไหมผมไม่แน่ใจว่าเห็นจากในกลุ่มของ Back to the Future เองหรือว่าจากเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เห็นกันมาว่าเรื่องล้อแบะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า ใช่พี่ๆหรือเปล่าใช่หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมอ่านผ่านตามมาว่าเรื่องล้อแบะไม่แน่ใจว่ามันไม่ค่อยตรงตามหนังหรือเปล่าเรื่ององศาของล้อแบะอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ถ้ายังไงแล้วเพื่อนๆพี่น้องหรือว่าพี่หนุ่มอันนี้ถ้าเผื่อพี่ดูคลิปผมอยู่นะลองเข้ามาคอมเมนต์บอกหน่อยเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าอ่านมาจากโพสต์พี่หรือเปล่านะครับลองเข้ามาบอกหน่อยว่าเฮ้ยเรื่ององศาล้อแบะหรือล้อมันยื่นออกมาอะไรไงเนี้ยมันตรงกับในหนังมากน้อยแค่ไหนหรือว่าไม่ค่อยตรงยังไงลองพิมพ์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวถามว่าผมขัดใจไหม ถ้าสมมุติว่ามันผิดเพี้ยนจริงนะถ้าดูเปรียบเทียบกับภาพจากในหนังเนี่ยผมก็อาจจะขัดใจก็ได้แต่ว่าถ้าดูนะตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกขัดอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้รู้สึกขัดอะไรมากเนาะ แล้วก็ฐานพอมองมุมนี้ก็โอเคนะไม่แย่และคือเขาจัดองศาให้รถมันดูเอียงๆผมชอบนะดีกว่าแบบให้มาแบบเป็นตรงๆมันก็ตัวชิ้นงานก็จะดูไม่ค่อยมีมิติใช่ไหมครับก็จัดให้มันเอียงๆไปเลยดูเหมือนแบบกำลังบินกำลังเลี้ยวอะไรเงี้ยเฮ้ยผมว่าเจ๋งผมว่าเจ๋งไม่รู้ว่าเสาค้ำเขาปรับให้มันลอยแบบตรงๆได้หรือเปล่านะลอยแบบขนานตรงๆได้หรือเปล่าหรือว่าล็อกเอียงอย่างนี้ไปตลอดอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม นี่อย่างจ้าบอย่างจ้าบนะครับรายละเอียด interior นู่นนี่นั่นไฟเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเดิมเท่าที่สังเกตไฟตรงเนี้ยเหมือนเดิมนะครับระบบไฟคันเก่าก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ สวยอ่ะคืออันนี้บอกก่อนว่าต้องเป็นคนที่อินเรื่องนี้ด้วยนะถ้าแบบไม่อินเงี้ยก็จะมองว่ามันก็แค่แบบ รถธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยรูปทรงของรถในยุคนั้นด้วยมันอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะคนอาจจะไม่ได้อินมากนะครับผมแต่ก่อนนะผมเองก็ไม่อินนะกับรถแบบพวกยุคแบบ80เงี้ยยุค90นะผมมองว่ารถยุคนั้นนะสมัยก่อนตอนผมเด็กๆนะผมมองว่ารถยุคนั้นหน้าตาขี้เหร่เหมือนกันนะแต่ว่าพอโตมาดันชอบเองซะอย่างนั้นแปลกเหมือนกันนะฮะ นี่ ดีเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวระหว่างที่ผมดูรูปไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาต search Google ดูในมือถือตัวเองด้วยเพราะว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กผมต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กผมมันค่อนข้างที่จะรวนๆนิดนึงนะครับถ้าผมเปิดหน้าจอหลายแท็บเนี่ยมันจะค้างและก็จะอัดต่อไม่ได้เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูรูปจาก Google DeLorean ภาค 2 นะครับว่าองศาล้อแบะมันเป็นยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเฮ้ยมันแย่หรือเปล่ามันแบบมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะบรรยายรูปภาพไปด้วยนี่ไงทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมบอกก่อนนะผมกรี๊ดมากเลยทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่าทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่านี่ครับ โอ้ยสิ่งที่ผมตำหนิไปในคันภาคแรกอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าคันภาคแรกเนี่ยมันก็มีทั้งจุดที่ผมชอบและก็ไม่ชอบเนาะ แต่คันนี้แก้คันนี้แก้ทุกคนดูแผงหน้าปัดแผงหน้าปัดมีไฟ ทำ circuit มีไฟแผงหน้าปัดตรงนี้มีไฟหมด และในรายละเอียด description ก็มีบอกไว้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะเราเห็นตามรูปแล้วก็ description เขาบอกเนาะ อันนี้เยี่ยมอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้เขาแก้มากๆและไม่คิดว่าเขาจะทำ เฮ้ยผมว่าคุ้ม ผมว่าคุ้มนะจุดนี้ผมว่าคุ้มเลยนะสำหรับใครที่กำลังลังเลมองอยู่ว่า 27,500 บาทมันเกินไปไหมเข้าใจได้สำหรับคนที่บอกว่ามันแพงไปผมเข้าใจได้มันก็แพงจริงๆแต่ เฮ้ยคุณ ถ้าไม่พรีเนี่ยแนวโน้มที่มันจะสูงไปกว่านี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าใครยังจำกันได้ไอ้คันภาคแรกเนี่ย 4-5 หมื่นอัพนะครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็แบบขายกันแบบ 50,000 กันไปแล้วการมาของคันนี้อันจริงๆเอาจริงๆนะก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะทำให้คันภาคแรกราคาร่วงไหม แต่ผมมองว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ของที่ จะบอกว่าไงเดียฮิตมากถึงขนาดที่แบบทุกคนจะต้องมีอ่ะไม่เหมือนพวก Iron Man พวก Marvel ถูกไหมอันนั้นมันฮิตมากจนแบบมันส่งผลกระทบต่อตลาดโดยรวมได้กับตัวเนี้ยผมเองไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลกระทบเหมือนกับพวก Marvel หรือเปล่านะครับที่แบบเวลามีตัวเวอร์ชันไหนที่มันดูดีกว่าแล้วมันจะทำให้ตัวที่มีอยู่เดิมเนี่ยเละเทะไปนะครับผมเองก็ไม่สามารถคาดเดาได้เหมือนกันว่าราคาของตัวคันภาคแรกอ่ะมันจะร่วงลงจาก 50,000 ไปเยอะไหมอันนี้วัดจากราคาของบ้านเราก่อนนะแต่โดยส่วนตัวผมมองในฐานะแฟนหนังก็แล้วกันนะครับผมมองว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบหนักขนาดนั้นเนื่องจากภาคแรกกับภาค2ถ้าเป็นคนที่แบบอินกับหนังมากจริงก็จะรู้ว่ามันเอาแทนกันไม่ได้ขนาดนั้นคือมันคล้ายกันมากครับแต่แบบเนาะแบบความเป็นอะไรสักอย่างของเราเราจะรู้สึกว่าคันภาค1ก็ภาค1คันภาค2ก็ภาค2อันนี้คือสำหรับผมนะอันนี้คือสำหรับผมนะไม่ว่ากันสำหรับบางคนก็อาจจะมองว่า เกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบางคนก็อาจจะมองว่าแหมมันต่างกันนิดเดียวซึ่งมันก็จริงมันก็ต่างกันนิดเดียวจริงๆนะนั่นแหละก็แล้วแต่คนมองก็แล้วกันนะครับผม เฮ้ยอันนี้ผมกรี๊ดมากในเรื่องแบบเนี่ยมันมีไฟตรงแผงหน้าปัดแล้วเฮ้ยนะฮะเดี๋ยวทีนี้ DeLorean Back to the Future 2 Flying เดี๋ยวผมดูรูปมันสิ ล้อมันแบะออกมากเกินไปเหรอใช่ไหมมันแบะออกแล้วก็ค่อนข้างต่ำ มันไม่ขนาน มันไม่ขนานกับซุ้มล้อครับผม ผมจะเอาไงดีเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดีกว่าผมขึ้นภาพให้ดีกว่านะครับขึ้นบนหน้าจอให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยภาพจากในหนังเนี่ยมันประมาณไหนเนาะว่าล้อมันค่อนข้างที่จะ ขนานไปกับซุ้มล้ออยู่พอสมควรนะครับแต่คันนี้เนี่ยแอบดูยื่นลงไป เยอะเลยแหละหรือเปล่าเนี่ยผมก็ดูในหนังอันนี้กำลังดูภาพจากในหนังอยู่นะผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็หลายมุมเว้ย มันก็ไม่เชิงขนาดมากขนาดนั้นก็มีแอบยื่นๆอยู่เหมือนกันแต่คือ Hot Toys เนี่ยมันอาจจะทำยื่นเยอะไปหน่อยก็แล้วกันประมาณนี้แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ถึงขั้นกับแบบหยีนะหยีกับสิ่งที่ Hot Toys ทำ ก็ยังโอเคอยู่ก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ยังโอเคอยู่กันละกันโอเคมาแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับว่าโอเคไม่โอเคยังไงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความโอเคไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหม มาไปกันต่อนะครับ นี่เห็นไหม คือโอ้ยเรื่องนี้เอาจริงถ้าพูดนี่มันหลายมุมมากเลยนะหลายคนมันมองไม่เหมือนกันเนาะเพราะอย่างที่ผมบอกไปผมแบบ อาจจะมองในแง่ที่ว่าภาค1กับภาค2มันคนละแบบกันอะแม้ detail มันจะต่างกันเล็กน้อยแต่มันคนละแบบกันถ้าเก็บคนจะต้องเก็บทั้ง1ทั้ง2แต่ถ้าสำหรับ หลายๆคนหรือบางคน ที่อาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมก็มองว่าเก็บแค่ภาค2อย่างเดียวก็ดูค่อนข้างจบกว่าเพราะว่า1เลยมันสามารถ ปรับล้อให้กลับมามีสภาพแบบนี้ได้คือไม่ต้องโชว์แบบลอยอย่างเดียวครับคือจอดไว้เฉยๆก็สามารถโชว์ได้ คือหลายคนก็มองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็ทดแทนภาคหนึ่งได้แล้วนะแถมจุดต่างมันก็มีแค่ไอเนี่ยไอ Mister Fusion อะไรเงี้ยหลายคนก็ไม่ได้มองมันด้วยซ้ำอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ไม่ผิดนะผมก็มองว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะเลือกเก็บแค่คันเดียวจริงๆด้วยเหตุผลต่างๆนานาอาจจะเป็นเรื่องงบหรือไม่เกี่ยวกับงบก็ได้แค่พอใจอยากจะเก็บแค่คันเดียวหรือว่าเรื่องพื้นที่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ผมก็มองนะว่าถ้าให้ผมเลือกสมมติเลือกแค่คันเดียวระหว่างภาค1กับภาค2ผมก็เลือกคันของภาค2เพราะผมรู้สึกว่ามันครบกว่า นะครับมันค่อนข้างที่จะครบและพอเห็นระบบไฟผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแก้สิ่งที่ผมติในภาคของคันภาคแรกอะไปแบบเยอะเลยอะนะฮะมันแบบมันแก้ปุ๊บเลยอะแล้วผมแบบ ว้าวผมโอเคมากนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเลือกแค่คันเดียวนะครับระหว่างคันภาค1กับภาค2ผมจะเลือกคันภาค2อันนี้คือในความเห็นของผมนะแต่ในมุมหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้คือ ถ้าไม่ได้มีปัญหาข้อจำกัดด้านใดเลย อยากเก็บทั้งสองคันเนี่ย ก็เก็บทั้งสองคันเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันมีความต่างกันนิดนึงจริง ๆ นะครับ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนเนาะโอเค นี่เห็นไหมประตูมันเปิดปิดได้นะครับผม อย่างนี้เลย คุยผมปลื้มมากเลยอะเอาจริง ๆ นะ แค่รู้ว่ามีระบบไฟตรงแดชบอร์ดกับ Time Circuit เนี่ย เอาใจผมไปหมดแล้วอะตอนนี้ผมไม่คิดอะไรเลยอะ ผมไม่คิดอะไรเลยในหัวผมมีแต่แบบซื้อเหอะซื้อเหอะนะ ซื้อเลยนะครับ นี่โหยเปิดไฟแล้วสวยสวย เอาจริงๆนะ อันนี้ผมเขาเรียกว่าไงนะ clarify กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า หลายๆคนน่าจะมีคนเคยดูรีวิว ผมทำรีวิว DeLorean คันภาคแรกมาก่อนแล้ว และอาจจะเห็นผมติเยอะเลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมครั้งนี้ผมดูเหมือนชมๆมันแปลกๆ หรือเปล่าทั้งที่ดูโดยรวมแล้วมันไม่ได้ต่างกัน ต้องบอกงี้ครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้สรุปเอาไว้ เดี๋ยววันนี้จะมา clarify ให้ชัดเจนกันอีกทีหนึ่งว่า จริงๆ ผมมองว่า DeLorean นะ ไม่ว่าจะเป็นคันภาคแรกหรือไอ้คันภาค 2 นี้ก็ตามเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคันภาค2 Quality เนี่ยมันพอๆกับคันภาคแรกหรือเปล่านะครับ แต่พูดถึงคันภาคแรกก่อนก็แล้วกัน คันภาคแรกสำหรับผมนะ ถ้าวัดเป็นโมเดลรถจริงๆอะโมเดลรถแบบที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะเก็บกันอะผมมองว่าเป็นงานที่แบบคุณภาพกลางๆ คืองานมันไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้น บางจุดแอบดูมักง่ายไปด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของ interior ในเรื่องของภายในอะไรเงี้ยแอบดูแบบรายละเอียดน้อยไปหน่อยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าวัดจากการที่มันเป็น prop เอาไว้ประกอบกับพวก1ต่อ6เนี่ยผมว่าไม่เลวนะ และยิ่งถ้าเทียบกับราคาก็ไม่แย่ เพราะว่าถ้าเป็นสายรถจริงๆเนี่ยแล้วจะทำให้ได้detail ละเอียดขนาดนั้นในขนาด1ต่อ6อะ ราคามันไม่ได้จบอยู่แค่หมื่น20,000หรือ30,000แน่นอน ผมบอกเลยว่าสูงกว่านั้นเยอะนะครับผม แต่ว่าพอมันมาเป็นของประกอบฉากที่ราคาอยู่ประมาณเนี้ยได้size scale เท่านี้1ต่อ6เนี่ยผมมองว่ามันไม่เลวนะครับ อันนี้ก็คือ clarify ไว้ก่อนเลยว่าจริง ๆ คันภาคแรกผมก็พึงพอใจนะ แต่เวลาทำรีวิวเราก็ต้องพูดทุกด้านถูกไหมไม่ว่าจะเป็นในงานแบบ ในด้านที่แบบด้านดีด้านบวก ด้านลบด้านอะไรเงี้ยผมก็จะพูดหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าผมติอย่างเดียว อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นไม่ใช่ จริง ๆ มันมีจุดที่ผมชอบและก็ไม่ชอบปนๆกันไปนะครับ ส่วนคันนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณภาพมันพอๆกันนะ แบบ interior ภายในแบบคุณภาพวัสดุมันพอๆกันกับภาคแรก ถ้าสมมุติผมมีโอกาสได้รีวิว ผมก็คงจะพูดแบบเดียวกัน แต่จะชื่นชมมากขึ้นหน่อยก็คือตรงที่ใส่ไฟตรงแดชบอร์ดกับ Time Circuit มาให้ อันนี้ได้ใจผมนะ อันนี้พูดจินตนาการไปถึงตอนรีวิวเลยนะ อ่ะ เอาพรีวิวก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้ปลื้ม ตอนนี้ปลื้มนะครับ อันตอนนี้ปลื้มนะฮะ นี่ โหชอบจริงๆเลยคือระบบไฟอ่ะเอาจริงนะดีมาตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วนะครับไอ้พวกไฟหน้าไฟท้ายอะไรเงี้ยดีอยู่แล้วนะครับ นี่ โหอะไรคันนี้มันมีไฟตรงไอพ่นด้วยนี่สิ ป๊าดแจ่มจรัสนะฮะ นี่ พอรูปนี้ใช่ไหมที่ล้อมันดูยื่นลงมาเยอะไปหน่อยหรือเปล่า ใช่ไหมเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เนาะพอเรารู้สึกว่ารูปตะแกะที่ผมดูในหนังเหมือนล้อมันจะแอบขนานมากกว่าหน่อยนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูหนังนานแล้วเหมือนกันนะก็ลืมไปบ้างแต่ว่า search จากรูปใน Google มาตะแกะแอบเห็นว่าอ๋อมันต่างกันตรงนี้นี่เองมันต่างกันตรงนี้นี่เองแต่โดยส่วนตัวผมก็ยืนยันว่ายังไม่ค่อยติดมากสักเท่าไหร่นะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้อยู่พอรับได้อยู่นะครับ นี่อ๋อมันมีไฟข้างใต้ด้วยนี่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 ข้างใต้อุ้ยแจมแจม ให้แบบมีความ detail หน่อยเนาะ อือหือ สวย <laughs> เอาจริงนะผมลังเลมากเลยว่าผมแบบจะต้อง pre ดีไหมเนี่ยนะเฮ้ยลังเลลังเล นี่แล้วดูรายละเอียดดิแบบ Mr. Fusion ตอนนี้ผมบอกตัวเองนะถ้าไม่ pre โอกาสเนี้ยแล้วโอกาสไหนผมจะได้คันนี้ จริงๆนะเพราะผมเชื่อว่าโอเคตอนนี้เราเห็นเป็นกระแสเต็มหน้า Facebook เต็มนู่นนี่นั่นหมดใช่ไหมที่เราเห็นแบบจากคนรอบข้างอะแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าด้วยราคาด้วยขนาดด้วย สุดท้ายแล้วเข้าไทยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เข้าไทยขนาดแบบเยอะขนาดนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนรอเดี๋ยวค่อยช้อนเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ เชื่อผมพีเฮอะ มันไม่ได้มีคนที่จะจัดเยอะขนาดนั้นไอ้นี่มันไม่ใช่มาเวลไม่ใช่ไอรอนแมนมันไม่ใช่แบบของที่ทุกคนจะรู้จัก หรือแม้แต่เป็นคนยุคเก่าบางคนก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำนะฮะมันก็แบบค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มนิดนึงครั้งนี้มันอาจจะดูบูมหน่อยแต่มันก็บูมแค่เฉพาะพวกเรานั่นแหละฮะ มันไม่ได้หมายความว่ามัน mass แบบใครก็ pre ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสรุปเลยก็แล้วกันว่ามีอะไรที่ค่อนข้างประทับใจมากจากที่ดูแบบรูปอะเนาะที่ผมประทับใจเลยนะคือระบบไฟโอ้อันนี้ปลื้มมากมันแบบมันกลบข้อด้อยของตัวแบบคันแรกไปแบบ ที่ผมติไว้หนักๆอะว่าแบบแทบหมดนะฮะทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า interior เนี่ยเรื่องคุณภาพวัสดุความละเอียดเนี่ยจะแตกต่างจากคันภาคแรกมากน้อยแค่ไหนถ้าสมมุติมันละเอียดขึ้นอันนี้ก็กำไรของพวกเรานะครับเพราะว่าลึกๆก็หวังว่าอยากให้มันทำแบบให้สุดๆไปเลยแต่ถ้ามันจะไม่สุดถ้าคุณภาพมันจะคล้ายๆของคันภาคแรก ก็ไม่เป็นปัญหามากนักแต่ว่าถ้าสมมุติผมได้รีวิวผมก็ต้องพูดตรงๆนะว่าเฮ้ยตรงนี้ก็ยังรู้สึกไม่โอเคอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นอันนี้คือผมแบบมองไปก่อนเลยว่าถ้าสมมุติได้เอามารีวิวอะไรแบบนี้นะครับก็คือที่ชอบนะครับคือระบบไฟ แล้วก็ผมชอบที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาขายเพื่อความเป็นภาค 2 อย่างเดียวก็คือทำมาเป็นแค่เวอร์ชันลอยอย่างเดียวแต่คือเขาทำเป็นแบบล้อพับได้อะคือคุณจะโชว์แบบนิ่งๆก็ได้มันเลยสามารถเอาไว้หลอกตาหรือว่าดูเผินๆได้ว่าเฮ้ยมันคือคันภาคแรกนะสามารถโชว์กับพวก figure ภาคแรกก็พอได้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นเล็งไอ้ตรง Mr. Fusion อะไรเงี้ยมันก็พอได้อยู่นะผมก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วซื้อคันนี้มันกึ่งๆคล้ายๆกับความแบบได้เป็น 2 in 1 อะฮะมันแบบเฮ้ยซื้อคันเดียวแล้วสามารถเอาเล่นกับ figure ภาค 1 ภาค 2 ได้เลยอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบโอ้อยากจัดเต็มสายซีเรียสมันก็ต้องมีทั้งภาค 1 และภาค 2กันเนาะมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองกันไปส่วนที่ไม่ชอบก็ จะบอกว่าไงดีแอบเห็นด้วยแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ดูรูปจาก Google นะว่าล้อมันแบะแบบแปลกๆไปหน่อยแต่ก็เดี๋ยวต้องมาวัดกันหน้างานอีกทีหนึ่งว่า Final Product มันจะแก้ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะแก้ให้ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้เนาะก็ต้องดูกันไปแต่ถ้ามันไม่แก้ผมก็อาจจะพอเข้าใจได้ว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็น mechanic อะไรสักอย่างที่ Hot Toys เขาทำได้แค่ประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปต้องมาดูหน้างานกันต่อไป แล้วก็อะไรอีกดี เรื่องของเขิงก็มีฐานมาให้อันนี้ฐานก็โอเคนะครับแม้ว่าเนื้อที่ฐานมันจะดูไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่แต่ก็น่าจะอุ้มอยู่คิดว่าน่าจะอุ้มอยู่ นะครับส่วนเรื่องระบบไฟที่ เรื่องระบบไฟที่มันแยกกันเป็น USB กับแบตเตอรี่ใช่ไหมที่เป็นถ่านอ่ะอันนี้ผมก็ว่าโอเคนะแยกกันไปเลยทั้ง2อย่างชัดเจนดีนะครับสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับจะใช้แบตเตอรี่ก็ได้ใช้ถ่านก็ได้อันนี้ดีนะครับดีกว่าแบบเฮ้ยเหมาไปเลยว่าจะต้องใช้ USB อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะอันนี้ผมมองว่าแบบโอ้ยอันนั้นแย่เลยดีนะครับที่เขาให้เลือก2แบบ แล้วก็ราคา 27,500 บาทแพงไปไหม ผมก็มองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แพงนะอันนี้ตัดเรื่องราคาตลาดของภาคแรกออกไปเลยที่มันอยู่ 50,000 มันคือราคาตลาดผมเวลาพรีวิวผมจะไม่เอาราคาตลาดมามีอิทธิพล ในราคา pre มันมากนักนะครับถ้าให้พูดถึงเฉพาะแค่ราคา pre อย่างเดียวเนี่ย 27,500 บาทแพงไหมก็แพง แต่ถ้าดูจากของที่ได้ ผมเชื่อว่าแฟน Back to the Future ที่มีงบพร้อมจริงๆเนี่ยน่าจะสู้กันไม่ถอยนะครับน่าจะสู้กันไม่ถอยและผมเนี่ยก็อย่างที่บอกผมยังลังเลอยู่เพราะว่าขายตัว figure ออกไปหมดแล้วแล้วเวลาตามมันค่อนข้างลำบากครับตอนที่ผมปล่อยไปผมก็ขาดทุนแบบ 50% ไปเลยอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดอยู่เหมือนกันว่าจะตาม figure กลับมาไหมเพื่อรถคันนี้นะครับก็ต้องดูกันต่อไป หรือจะเอาแต่รถมาก่อนดีอันนี้ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าถ้าผมไม่ pre จังหวะเนี้ย ผมว่ายากไปหวังรอช้อนเนี่ยยากไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับก็อาจจะมีแหละแต่คิดว่ามันยากแล้วมันก็จะมาเหนื่อยเราเองด้วยผมรู้สึกว่าราคา 27,500 บาทแม้จะแพงแต่ก็สมเหตุสมผลแล้วนะแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันดู improve มันดูปรับปรุงจากคันเก่ามานะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับ DeLorean ของ Back to the Future Part 2 นะครับในราคา Pre-order 27,500 บาทนั้นผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมให้อยู่ที่โดนนะฮะก็ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วล่ะว่าจะโดนหรือไม่โดนกันนะครับว่า จะมองเห็นว่ามันดีงามไหมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่โอเคนะครับก็ลองเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะว่าเรื่องความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วทีนี้ ผมแอบเข้าไปส่องไม่เชิงว่าแอบหรอกผมก็ชอบติดตามอยู่แล้วก็คือเพจไทยแมนทอยของน้องนักสะสมท่านหนึ่งนะครับผมที่ผมเองก็เคยได้พูดคุยกับน้องมาหลายครั้งนะครับแล้วก็รู้จักผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมาหลายปีนะครับผมซึ่งน้องเองก็ได้โพสต์ลงในเพจของน้องนะครับไทยแมนทอยว่า เอ้ยสาเหตุทำไม Hot Toys ถึงได้กลับมาสู้กับลายหนังคลาสสิกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปล่อยฟรีมาหลายปีเลย ซึ่งสาเหตุที่น้องเขาพิมพ์มาเนี่ยเฮ้ยมันก็ดูมีมูลนะผมอ่านข่าวนี้ผมก็ซื้อเหมือนกันแต่ในที่นี้ก็ฟังหูไว้หูกันก่อนนะครับผมแต่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะซื้อข่าวนี้ในแง่ที่ว่ามันเป็นเรื่องของการยื้อลิขสิทธิ์ครับผม การยื้อลิขสิทธิ์ที่แบบปกติเนี่ยเนาะพวกค่ายของเล่นต่างๆเนี่ยเขาจะมีลิขสิทธิ์สำหรับลายใดลายหนึ่งอยู่แล้วนะครับในสเกลของเขานะฮะซึ่งถ้าไม่ทำภายในระยะปีนี้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะแบบประมาณกี่ปีกี่ปีนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ทำปุ๊บสิทธิ์เขาก็จะหลุดไปเลยแล้วก็จะไม่สามารถทำได้อีกนะครับ มันก็ make sense นะกับการที่จู่ๆเขากลับมาทำจริงๆมันอาจจะถึงรอบลิขสิทธิ์เขาแล้วก็ได้เหมือนกับพวกแบบพวกค่ายหนังพวกค่ายอะไรเงี้ยครับผม ก็มีความเป็นไปได้สูงเนาะ ทีแรกก็แหมนึกว่าเขาจะใจดีอะไรเงี้ย แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือฟังหูไว้หูกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตามนั้นจริง 100% ไหมแต่ค่อนข้างที่จะซื้อข้อมูลตรงนี้นะครับผมเอาละสำหรับการพรีวิวของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบใครถูกใจฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel มือใหม่หัดแกะกล่องกันด้วยนะครับและทางเรายังมีแฟนเพจ Facebook ชื่อว่ามือใหม่หัดแกะกล่องฝากกดไลค์ฝากกดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรตั้งใจไว้ว่าจะทำพรีวิวโบบาเฟตนะครับในขนาด1:4เนาะตั้งใจจะทำมาหลายวันแล้วล่ะแต่ไม่ได้ทำสักทีก็เดี๋ยวจะมาทำโบบาเฟตกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวแอชวิลเลียมส์จาก Evil Dead ภาค2เนี่ยให้จบสักทีนะครับเพราะว่ายังถ่ายไม่จบเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย